ในนาเล่นน้ำในคลอง ไม่มีอะไรกันเลยถนนไม่มีอย่างที่ผมว่า แล้วพวกเราก็มีความสนุกสนานมากเลย <laughs> ไปไปไปดำน้ำไปเล่นน้ำอยู่ในในนานะฮะก็มีความสุขกันดีในสมัยนั้น แต่พอมาถึงครั้งครั้งที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าเราไม่สามารถที่จะไปทำได้อย่างสะดวกตอนนั้นได้แล้ว เพราะว่าเรามีถนนแล้วก็ น้ำก็ท่วมถนนด้วย แล้วก็ ผมมีเสียงตามสายพูดทุกเช้า ผมก็บอกกับชาวบ้านบอกว่ามันไม่เหมือนกับน้ำสมัยก่อนแล้ว เพราะน้ำสมัยนี้มีทั้งขยะมีทั้งสารพิษต่างๆ ที่ปนเปกันอันตราย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเด็กๆของเราลงไปเล่นน้ำเนี่ยมีแผลมีอะไรเนี่ยอาจจะนำเชื้อโรคเข้าไปได้ เพราะนั้นถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปเล่นเลยก็ไม่ได้ห้ามเขาตรงๆนะแต่ว่าก็บอกเขาไม่จำเป็นก็อย่าอย่าไปเล่นเลย
แต่สมัยนี้น้ำมันเน่ามันก็ต้องเห็นใจอ่ะ พอน้ำมันผ่าน โรงงานอุตสาหกรรมมาน้ำมันผ่านแหล่งขยะมาแล้วน้ำมันจะมาถูกกักให้ขังอยู่เนี่ยน้ำมันก็เน่าพอเน่าก็ไม่มีใครอยู่ได้อยู่แล้วอ่ะ มันเหม็น มันยุงชุม มันใช้อะไรไม่ได้เลยมันมีแต่ทำทำลายทุกอย่างมันมีแต่ทำให้บ้านสกปรกมีแต่ทำให้บ้านพัง มันไม่เหมือนน้ำในอดีตน้ำในอดีตมันไม่ได้มาทำลายบ้านเพราะบ้านมันอยู่สูงพอดีกับน้ำ น้ำในอดีตมันสะอาด บริโภคเล่น โดดน้ำว่ายอยู่กับมันได้เลย นี่มันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดคราวนี้ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ก็คือเราเราเป็นเป็นต้นเหตุเราตัวเราเองชีวิตเราเปลี่ยนไปเราแลกกับเอาความสะดวกมาแล้วเราก็หมกเม็ดไอ้ปัญหาเหล่านี้เอาไว้ครับเพื่อแลกกับความสะดวก ในขณะที่สังคมบ้านนอกเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย กระดานมันก็ไม่ได้สวยหรูอะแต่กระดานมันสะอาดใต้กระดานมันก็สะอาด ครับ คือสมัยก่อนมัน ไม่สะดวกสบายไม่สวยหรูแต่มันสะอาดมันอยู่ได้แต่สมัยนี้มันฉาบไปด้วยความสะดวกสบายความสวยหรูแต่มันหมก ความทุกข์ยากเอาไว้ข้างใต้หมกความสกปรกหมกต้นทุนมหาศาลไว้ข้างใต้
คือน้ำท่วมเนี่ยสมัยก่อนนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าท่วมแน่ๆนะครับไปถามคนสมุทรปราการก็ได้คนหัวตะเข้คนประเวศเนี่ยก็รู้ว่าน้ำมาแน่ๆเราก็เตรียมรองรับเตรียมย้ายของขึ้นขึ้นที่สูงกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอมาถึงยุคใหม่ๆคนรุ่นปัจจุบันเนี่ย เอ่อไม่คิดว่าน้ำจะท่วมเพราะเนื่องจากมั่นใจในระบบการป้องกันที่ที่ที่ดีสมัยนี้ก็เลยไม่ได้รองรับน้ำท่วมเราก็เลยการตกอกตกใจกับน้ำคือผมมองว่าที่เราผ่านกันมาเที่ยวนี้นะครับน้ำท่วมเนี่ยไม่ใช่ปัญหาใหญ่ที่คนเรากังวลเรื่องความเดือดร้อนนะครับที่เรากังวลคือว่าน้ำเน่าท่วมเราต้องใช้ว่าน้ำเน่าท่วมเนี่ยคนกลัวมากไอ้น้ำท่วมเนี่ยคนไม่กลัวนะครับก็คือมันเน่าแล้วมันเน่าคือมันเหม็น หนึ่งคือเหม็นสัมผัสไม่ได้สมัยก่อนที่ผมท่วมเนี่ยการเดินลุยน้ำไปหาปลาตามจุดน้ำท่วมเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาน้ำก็ยังใสน้ำก็ยังไหลเวียนไม่มีกลิ่นนะครับแต่ปัจจุบันนี้คือถ้าโดนน้ำเมื่อไหร่อาจจะเกิดแผลติดเชื้อได้นะครับแล้วในน้ำก็มีแต่กลิ่นแล้วก็มียุงนะครับซึ่งสิ่งนี้ผมไม่เคยเจอเลยในสมัยก่อนผมก็รู้สึกแปลกใจว่าเอ๊ะคนกรุงเทพเนี่ยเขากลัวน้ำท่วมนะแต่ได้ไปลงสัมผัสพื้นที่จริงหน้างานจริงโอ้เขาไม่ได้กลัวน้ำท่วมครับเขากลัวน้ำเน่าแล้วมันก็เน่าจริงๆคือมันมันมันขังอยู่บริเวณนั้นนานคำถามก็คือว่าเอ่อทำไมมันขังล่ะก็ต้องตอบว่า เป็นเพราะกระสอบทรายหรือเปล่าที่เราวางกันเข้าไปที่เราไม่ได้มองภาพองค์รวมว่าถ้าน้ำไหลมาทางนี้มันจะไปทางไหนต่อจริงๆน้ำมันจะขังอยู่ในพื้นที่ใดเป็นเดือนๆคงเป็นไปไม่ได้หรอกถ้ามันไม่เป็นบ่อใช่ไหมครับมันก็ต้องเป็นบ่ออย่างเดียวถึงจะขังได้แต่พอเราไปทำให้ตัวเขาเดิมทีเขาไม่ใช่บ่อแต่เนื่องจากพอมีขอบกระสอบทรายเกิดขึ้นมาหลายจุดเขาเลยกลายเป็นบ่อโดยปริยายนะครับมันก็เลยเกิดน้ำขัง
ดูวิธีแก้ปัญหาของของสังคมไทยณวันนี้ที่ จากเล็กไปหากว้างเลยนะครับ เอาบ้านหลังหนึ่งไปถือว่าเป็นปัจเจกแล้วกันเป็นหน่วยเล็กๆบ้านหนึ่งหลังก็จะสร้าง คันกั้นบ้านตัวเองไว้แล้วก็สูบน้ำออกไปเข้าไปในหมู่บ้าน ส่วนหมู่บ้านก็จะคันกั้นหมู่บ้านเพื่อสูบน้ำไปนอกถนน ถนนก็จะไปสร้างบิ๊กแบ็ก มันเป็นทอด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 ไป มันเป็นการแก้ไขปัญหาแบบที่สะท้อนถึง ความไม่ร่วมมือกัน เป็นการแก้ปัญหาแบบพยายามจะเอาชนะสิ่งที่ไม่มีทางเอาชนะได้
เวลาเราคาดการณ์เนี่ยเราต้องไม่คาดการณ์เรื่องเดียวเราต้องคาดการณ์สองเรื่องนะครับสองเรื่องสามเรื่องว่าเคสที่มันเกิดขึ้นมันจะอาจจะเกิดอะไรบ้างเช่น มันจะท่วมหรือไม่ท่วมอันนี้เป็นเบื้องต้นถ้ามันจะท่วมมันจะท่วมแบบ น้ำใสไหลไปหรือท่วมขังแล้วเน่ามันก็ประเมินได้เช่นถ้าเกิดมันท่วมแล้วน้ำใสไหลไปได้ใช่ไหมครับมันก็อยู่ที่ชั้นสองได้แต่ถ้าเกิดว่ามันท่วมแล้วมันจะมีน้ำเน่าด้วยอันนี้มันอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้เราก็จะต้องเตรียมตัวเองนะครับเราก็จะรู้ว่าจะทำยังไงนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับว่า แผนการระบายน้ำของเขาเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดเขาปล่อยให้น้ำแผนเขาคือเขาปล่อยให้น้ำไหลผ่านนะครับเขาชัดเจนว่าสมมุติอย่างปีนี้เหนือบิ๊กแบ็กเขาปล่อยให้น้ำไหลลงไปทางทุ่งตะวันออกเยอะๆผมไม่คิดว่าน้ำน้ำจะไม่เน่าเท่านี้ นะครับแต่นี่นี่น้ำมันค่อนข้างนิ่งนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมสังเกตดูน้ำในทุ่งแถวอยุธยาแถวอะไรที่มันไหลผ่านผ่านทางบางปะอินมันก็ไม่ ไม่ได้เน่าเสียเท่ากับน้ำที่มาถึงรังสิต นะครับเพราะว่าจริงๆปัจจัยของน้ำเน่ามันไม่ได้ผ่านเรื่องของการผ่านที่สกปรกอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของการไหลและมีออกซิเจนเข้าไปหรือเปล่า
เราไม่ต้องไม่ต้องไปลงทุนอะไรเลยเราเพียงแต่ว่าให้อิสระภาพแก่น้ำ <laughs> อย่าอย่าอย่าให้น้ำรู้สึกว่าถูกกักขังเพราะถูกกักขังอย่างเดียวเขาไม่ได้ไหลเข้าไปเดี๋ยวก็เน่าแล้วก็พอมีขยะลงไปอีกสิ่งที่เป็นอะไรเนี่ยเป็นสารเคมีอะไรลงไปอีกเนี่ยมันเลยก็กลายเป็นการทำลายน้ำไป
เราไม่ควรไปคิดว่า มันจะท่วมหรือไม่ท่วมแต่ว่าเราต้องดูสัญญาณตั้งแต่ประมาณเดือน พฤษภามิถุนากรกฎาเพราะสิงหาเนี่ยเราจะรู้แล้ว นะครับสิงหาเนี่ยถ้าเราดูปริมาณน้ำเนี่ยผมคิดว่าเราต้องมา ประมวลกันเองแล้วนะครับเราต้องมาประมวลกันเองเอาสถิติมาดูนะครับแล้วก็เริ่มหาความรู้กันตั้งแต่ประมาณสิงหาคือถ้าเรารู้ว่าสิงหาแล้วเราประเมินว่าท่วมเนี่ยอย่าลืมว่าน้ำท่วมในภาคกลางเนี่ยมันมันท่วมเดือนตุลานะครับถ้าเรารู้เดือนสิงหานะครับเรา แน่ใจว่าปีนี้มีโอกาสท่วมเราก็ต้องเตรียมตัว นะครับแต่มันอาจจะไม่ต้องเตรียมตัวใหญ่แบบตอนนี้นะครับแต่เราต้องคิดไว้ก่อนว่ามันท่วมได้คือผมคิดว่ามันคิดได้ตั้งแต่สิงหา ถ้าคิดได้ตั้งแต่สิงหาเนี่ยผมคิดว่าไม่มีอะไรน่ากลัวถ้าเราจะป้องกันเราก็ป้องกันทันนะครับเราลดความเสียหายเราก็ลดความเสียหายทันที่น่ากลัวไม่ใช่เรื่องน้ำท่วมที่น่ากลัวก็คือการไม่รู้ตัวแล้วก็การที่มี คนในภาครัฐเนี่ยออกมาบอกว่านะครับออกมาให้ข้อมูลว่าสามารถป้องกันได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่ว่าน้ำมันอาจจะท่วมได้ถ้าเขาป้องกันไม่ได้เนี่ยการลดความเสียหายมันจะสามารถทำได้เราโฟกัสมาเรื่องของการน้ำท่วมเมืองหลวงนะครับน้ำท่วมกรุงเทพกับน้ำท่วมที่ราบภาคกลางครั้งใหญ่เนี่ยนะครับคือเราดูออกได้ตั้งแต่นครสวรรค์เริ่มมีปัญหาแล้ว นะครับ
เก้า ตุลาคมสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวิกฤตหนักมากขึ้นเมื่อน้ำจากตัวเมืองเริ่มไหลบ่าท่วมถนนสายโรจนะก่อนขยายวงกว้างมากขึ้นซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่ระดับน้ำในคลองข้าวเม่าได้เอ่อล้นเข้ามาในนิคมอุตสาหกรรมโรจนะบริเวณโรงงานฮอนด้าทำให้แนวคันกั้นดินที่มีความสูงถึงหกเมตรพังทลายลงมาเป็นแนวยาวส่งผลให้กระแสน้ำจากพื้นที่ด้านนอกพุ่งเข้าสู่พื้นที่ด้านในซึ่งมีเนื้อที่กว่า สี่ร้อย ไร่ของนิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้อย่างรวดเร็วแม้นิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้จะมีการเร่งซ่อมแซมแนวคันกั้นน้ำและพยายามสูบน้ำออกอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่สำเร็จจนต้องยอมปล่อยให้นิคมอุตสาหกรรมโรจนะจมอยู่ใต้บาดาล น้ำที่ไหลบ่าเข้าท่วมอย่างฉับพลันทำให้พนักงานบางคนไม่สามารถนำทรัพย์สินต่างๆออกมาได้อย่างทันท่วงที ขณะที่หลายคนต้องหนีน้ำขึ้นไปอยู่บนที่สูงของโรงงานและบ้านพักในนิคมเพื่อรอรับการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ซึ่งท้ายที่สุดทุกคนก็ได้รับการช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัยทิ้งไว้ซึ่งร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทรัพย์สินอุปกรณ์และเครื่องจักรต่างๆภายในโรงงาน
เราไม่คิดไม่คาดคิดเลยว่าน้ำจะมาเยอะขนาดนี้นะคะตอนที่เราเห็นสหรัตนนครน้ำท่วมเนี่ยตอนนั้นเราคิดว่าเอ๊ะทางนั้นเขาต่ำหรือว่าอย่างไรแล้วก็มีการสอบถามไปทางนิคมโรจนะนะคะว่าในนิคมเราเนี่ยมีระบบป้องกันไหมเพราะว่าทางนู้นก็ท่วมแล้วนิคมก็ตอนนั้นยังยืนยันว่าของเรายังเอาอยู่เพราะว่ามีคันดินที่สูงประมาณห้าเมตรครึ่งนะคะก็เดี๋ยวจะมีการเสริมเพิ่มเติมตอนนั้นวางใจแต่ว่า ลายผลิตเนี่ยเป็นช่วงที่ลูกค้ามีออเดอร์เข้ามาค่อนข้างจะเยอะพอดีเลยเราก็ยังผลิตกันไปเรื่อยๆนะคะจน ประมาณสักวันที่ห้าที่หกเริ่มเริ่มเห็นแล้วว่าคลองตรงนี้น้ำเริ่มเยอะแล้วนะคะแล้วก็ รอบๆบริเวณนี่ดูแล้วเหมือนมันจะเอาไม่อยู่แล้วนะคะก็เลยประชุมผู้บริหารประชุมกันว่าเออคงต้องหยุดผลิตแล้วแล้วก็ตั้งมือรับน้ำแล้วนะคะซื้ออุปกรณ์ต่างๆเตรียมป้องกันแล้วก็ให้พนักงานที่มีผลกระทบเนี่ยบ้านไกลหรือว่าลำบากเนี่ยกลับบ้านก่อนเลยคือต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็จะมีของนิคมสหรัฐนครนะครับที่น้ำมันเข้ามาแล้วก็จม นิคมสหรัฐนครไปนะครับก็ยังไม่มีใครคาดคิดว่าน้ำที่กำลังมาเนี่ยมันจะเข้ามานิคม โรจนะ ก็ยังไม่มีการเตรียมแผนหรือยังไม่มีการ เตรียมรับมืออย่างเท่าที่ควรนะครับคืนวันที่แปดเนี่ยของบริษัท Honda น้ำเข้า พอวันที่แปดเนี่ยพอวันที่เก้าเนี่ยวันที่เก้าผมเข้ามาทางบริษัทเพื่อเข้ามาดูสถานการณ์น้ำเนี่ยก็จะอยู่ตรงข้างโรงงาน น้ำได้เข้ามาแล้วทางผู้บริหารก็บอกว่าให้เราช่วยช่วยในการที่เราต้องเอากระสอบทรายเข้าไปปิด กระสอบทรายเข้าไปอุดรอยรั่วต่างๆแต่พอประมาณห้าโมงเช้าเนี่ยสถานการณ์น้ำมันเริ่มเยอะขึ้น มันน้ำเริ่มเข้ามาตอนนี้ทางอุตสาหกรรม เขาประเมินแล้วว่าน้ำเนี่ยไม่สามารถที่เราจะป้องกันได้แล้วก็เลยให้ทาง ทุกคนเนี่ยออกจากนิคมออกไปข้างนอกครับ
หลังจากที่น้ำท่วมมา ประมาณท่วมวันที่เก้านะคะแล้วก็น้ำแห้งเนี่ยประมาณวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะท่วมเก้าตุลา ก็ใช้เวลาประมาณเกือบสองเดือนนะคะซึ่ง หลังจากที่น้ำลดมาดูช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่พี่จะเข้ามาตลอดก็คือตั้งแต่ น้ำเลยกำแพงนะคะเลยกำแพงข้างนอกรั้วเนี่ยพายเรือมาไม่ต้องเปิดประตูเลยพายเข้ามาได้เลยประมาณสองเมตรสามสิบเซนในโรงงานนะคะโหมันเป็นอะไรที่แบบเห็นแล้วแทบช็อกอะค่ะ <laughs> มันเยอะมากๆเข้ามานี่เครื่องจักรแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ท่วมหมดออฟฟิศนี่ไม่เหลือเลย น้องๆพนักงานนี่เขาคาดกันว่าน้ำอาจจะท่วมสักเมตรนึงก็มีการเอาพวกอุปกรณ์ต่างๆพวกเอกสารเนี่ยเอาไว้ตามหลังตู้ ปรากฏว่าไม่เหลือค่ะเพราะว่าตู้ที่มีอยู่เนี่ยมันก็ละลายไปกับน้ำหมดคือทุกอย่างไปหมดค่ะไม่เหลืออะไรเลย สำหรับตัวพี่เองตอนแรกเลยที่น้ำท่วมนี่เครียดนะคะว่าเออน้ำท่วมจะอยู่กันยังไงเนี้ยแต่ว่าพอมองอีกมุมนึงดีค่ะเพราะว่าบ้านพี่พอดีเป็นบ้านพี่น้องติดกันเนาะกลายเป็นว่าแม่พี่มีความสุขแล้วเพราะว่าลูกทุกคนกลับมาหมดหลานทุกคนกลับมาหมดมาอยู่รวมกันเนาะมันเป็นอะไรที่เป็นช่วงเวลาสั้นๆที่ครอบครัวที่แบบนานๆมาเจออะไรเงี้ยทุกคนกลับมาหมดเลยลูกหลานที่ไปเรียนมหาวิทยาลัยไกลๆเลยคือกลับมาอยู่แล้วก็มาแบบคึกครื้นมีอะไรก็ทำทานกันอะไรเงี้ยมันก็เป็น เหมือนพลิก วิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะซึ่งทำให้ครอบครัวเราแบบอยู่ทุกคนอบอุ่นนะคนแก่คนเฒ่าอะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกดีนะคะก็อย่างที่บอกว่าถ้าชีวิตเราเนี่ยมองอะไรเวลาเราเรามีเรื่องร้ายๆมันเป็นเป็นแง่ลบก็พยายามให้คิดมองอะไรให้เป็นแง่บวกคิดบวกเข้าไว้นะคะแล้วก็ชีวิตของเราจะดีเองก็อย่าได้ท้อนะคะเพราะว่าไม่ใช่เพียงแค่คุณคนเดียวนะคะหลายคนประสบหลายคนอาจจะหนักกว่าคุณหลายคนอาจจะเบากว่าคุณนะคะแต่ว่าเราเจอแล้วเนี่ยอย่าคิดว่าเราเป็นผู้ประสบภัยให้เราคิดว่าตรงนี้เราเอาเป็นประสบการณ์นะคะไว้ป้องกันในอนาคตจะดีกว่า
คือผมเป็นคนอยุธยาโดยกำเนิดนะครับก็ครอบครัวก็อยู่อยุธยาก็ ที่บ้านเองเนี่ย อุทกภัยเนี่ยมันจะไม่ได้เรียกว่าอุทกภัยคือน้ำจะท่วมทุกปี มันเป็นที่ราบลุ่มมันเป็นแอ่งกระทะก็คือประมาณประมาณเดือนพฤศจิกาเนี่ยน้ำจะท่วมแหละ ก็คือชาวบ้านแถวนั้นจะปลูกบ้านแบบมีใต้ถุนก็จะใช้เรือในการเป็นยานยานพาหนะปกติก็คือทำให้เขาไม่ค่อยเครียดเพราะว่ามันเกิดขึ้นเป็นประจำแต่สำหรับคนที่ ไม่เคยประสบอุทกภัยเนี่ย ก็ไม่ตั้งตัวไม่ติดว่าจะต้องทำยังไงก่อนจะต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวยังไงจะต้องเตรียมข้าวของในการที่จะเอาไว้ช่วยเหลือตัวเองยังไงอยากจะให้เราเรียนรู้ว่าครั้งนี้เราสามารถที่จะไป ปฏิบัติตัวยังไงเพื่อที่จะให้เราอยู่อย่าง ไม่ลำบาก ถ้ามันมีเกิดขึ้นอีกครับ
โอ้ทุกปีท่วมมากท่วมน้อยครับ ชุมชนปากคลองริมแม่น้ำมันก็เลยอยู่นอกแนวเขื่อนด้วยของผมอยู่แนวนอกนอกนอกแนวแรกเลยก็จมอยู่แล้วเราก็ทำใจทุกปีเราจมอยู่แล้วเราเราชินอ่ะ เราอยู่กับน้ำมาตลอดเราก็รู้เรารับสภาพได้ไม่เคยคิดจะย้ายครับก็เกิดโตอยู่ที่นี่ก็อยู่อย่างนี้ไปตลอดเลย ถ้าจะให้ย้ายไปไหนก็คงไม่เหมือนบ้านเราครับแล้วเราอยู่อย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว คงไม่ถนัดนะครับที่จะอยู่ที่อื่น
แต่จะท่วมอ่ะก็จะท่วมมาแค่ ใต้ถุนบ้านขึ้นมาหน่อยๆนะคะก็พอพอ พอทน เราอยู่ริมน้ำเราต้องยอมรับสภาพอ่ะคือเราอยู่ริมน้ำน้ำขึ้นน้ำลงก็โอเค
คนริมแม่น้ำก็เหมือนเดิมเตรียมเหมือนเดิมทุกปีคือพอรู้ว่าฝนลงหนัก ดูข่าวน้ำมาก็เตรียมยกพื้นขึ้นเก็บข้าวของ อะไรเสียหายก็ตู้เตอร์ก็หนุนไว้แต่ปีนี้เสียหายเยอะเพราะว่า